สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปูขายที่ดินอีกนะคะ วันนี้มีที่ดินสวยๆวิวภูเขา ราคาเบาๆนะคะจำนวน 27 ไร่นะคะ ขายในราคา 350,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะปาง ซึ่งตำบลท่ามะปางจะเป็นเขตพื้นที่ติดต่อกับตำบลชะอมนะคะตำบลท่ามะปางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ 27 ไร่ ราคาไร่ละ 350,000 บาท เป็นเอกสารสิทธิ์นส.3 ก.ครุฑเขียวค่ะ นี่ค่ะลักษณะที่ดินที่เตียงนี่นะคะ จะเป็นที่ของเราทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากถนนเส้นบ้านนาแก่งคอย 5 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากถนนห่างจากจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์เส้นบางปะอินโคราช 5 กิโลเมตรเช่นกันค่ะ ติดถนนลาดยาง 2 ด้านนะคะ ด้านนู้นลาดยาง 100 เมตรนะคะ ส่วนด้านหน้าแปลง 70 เมตรค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้อมรั้วนี่ก็คือบล็อกตรงหัว ทางก็คือทางลักษณะจะเป็นตัว L นะลาดยาง ตรงนี้2 ไร่ของชาวบ้านนะฮะ แต่ถ้าแปลงนี้ไม่ได้บล็อกก็จะติดเป็นตัว L เลยฮะติดทางสาธารณะ2ด้าน ตอนนี้ของเราก็ติดทางสาธารณะอีกด้านหนึ่ง100 เมตร อีกด้านหนึ่ง70 เมตรพี่ ลาดยางทั้งหมด แล้ววิวภูเขาต้นไม้ใหญ่ก็ประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหน้าแปลงลาไป ปลาย
ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าฝั่งนี้จะกว้าง 70 เมตรนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ วิวภูเขาด้วยที่อันนี้จะเป็นถนนลาดยางการเดินทางสะดวกสบายอย่างที่บอกนะคะ
เส้นนี้ไป มอเตอร์เวย์
เส้นนี้ไปมอเตอร์เวย์จุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์เส้นบางปะอินโคราช 5 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็เส้นนี้ไปถนน เส้นบ้านนาแก่งคอยอีก 5 กิโลเมตรค่ะ นี่นะคะ
เดินไปดูท้ายแดนนู่น
เดี๋ยวเราจะไปดูท้ายแดงกันนะคะ ด้านหน้าที่จะเป็นลำรางนะคะ แดนคือที่เขาล้อมรั้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นี่คือแดนนะคะเขาจะมีลวดหนาม นะคะ ที่มีธงขาวนี่ค่ะ ซึ่งแดนจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะพอดีเรามาถ่ายบนถนนค่ะ จะได้ให้เห็นหมดเลยนะคะ นี่กระลอก นี่ไง แดนจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะมองเห็นลวดนะคะ ที่มีธงขาวๆถึงปักอยู่ใช่ไหม ข้างในนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในพื้นที่กันนะคะ ตามมาค่ะ ไฟนะผู้ใหญ่ ไม่เป็นไรถ้ามีช็อตผู้ใหญ่แล้วค่ะ ขออนุญาตลอดรั้วหน่อยนะคะ มาค่ะที่ดินของเรานี่นะคะ นี่คือลักษณะที่ดินนะคะ เห็นวิวภูเขาไหมคะวิวภูเขาสวยมากเลย ตามมาเลยค่ะ นี่คือด้านหลังของแปลงนะคะ ซึ่งฝั่งนู้นก็ติดถนนลาดยางด้วยนะคะ ฝั่งนู้นถนนลาดยางกว้าง100 เมตรนะคะ แล้วก็ทางนี้ยาว70เห็นวิวภูเขาไหม สวยมากเลย
อันนี้ที่เตี้ยๆนี่ของเราหมดเลย อ่ะไปเด้อ
จำนวน 27 ไร่นะคะ ราคาไร่ละ 350,000 บาท ตำบลท่ามะปราง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ สนใจนัดดูที่ได้นะคะ 092-491-4374 แล้วก็ 092-380-4583
แล้วที่มีต้นไม้โอ้หลายต้น
ต้นไม้ในที่เยอะค่ะ
มีกี่ต้นอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้10 กว่าต้นค่ะ
สวยอ่ะ โอ้ด้านนี้
ที่สวย ที่สวยมากเลยค่ะ
ที่ติดระยางก็100น่าจะอยู่120 เมตรนะ ด้านนี้เราปูลองชี้
ด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้ลาดยางอีก
นี่ค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นลาดยางนะคะ ประมาณเท่าไหร่นะคะคุณสมาน
ประมาณ100 เมตรน่าจะชัวร์
100 เมตรนะคะ แล้วก็ฝั่ง หน้าแปลง70 เมตรค่ะ นี่ค่ะ ข้างในของพื้นที่นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ที่เตียนๆนี่คือที่ของเราหมดเลยนะคะ27 ไร่นะคะ ภูเขาสวยมาก การเดินทางสะดวกสบายเหมือนที่บอกค่ะ ห่างจากถนนเส้นบรรณาแก่งคอย 5 กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์เส้นบางปะอินโคราชอีก 5 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ ที่ดินจำนวน 27 ไร่ ราคาไร่ละ 350,000 บาทนะคะ สนใจติดต่อนัดดูที่ได้ 092-491-4374 ค่ะ แล้วก็ 092-380-4583 ค่ะ ยังไงคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาช่วยอุดหนุนซื้อที่ดินด้วยนะคะ เพราะว่าต้องการส่งลูกเรียนหนังสือต่อค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยไม้มันตัดล็อกอยู่เนี่ยได้โดนขโมยไปตั้งเยอะ ไอ้ที่เนี่ยมันในระวางมัน ตัดเลย
ไอ้นี่เราก็ซื้อแล้วแบบล็อกขายได้ไหมเรา
ตัดล็อกขายก็